เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ เก้าสิบหก กันเลย ข้อ เก้าสิบหก ค่ะ โจทย์ถามว่า yolk sac นะคะ เกิดจากข้อใดและจะพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อชนิดใด choice หนึ่ง hypoblast mesoderm choice สอง hypoblast endoderm choice สาม epiblast mesoderm choice สี่ epiblast ectoderm choice ห้า epiblast endoderm ค่ะ อ่าสำหรับข้อนี้นะคะ เขามีการพูดถึง yolk sac ซึ่ง yolk sac หรือว่าถุงไข่แดงเนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ปีก รวมถึง hypoblast epiblast แล้วก็เนื้อเยื่อในชั้นต่างๆนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของสัตว์นั่นเอง เพราะฉะนั้น เดี๋ยว เราต้อง มาดูกันก่อนนะคะว่า เอ่อ การเจริญเติบโตของสัตว์ปีกเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงเนอะแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ มาดูกันเลย การเจริญเติบโตของสัตว์ปีกเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นหลังจาก เกิดการปฏิสนธิของสเปิร์ม กับเซลล์ไข่นะคะ พอสเปิร์มกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิกัน ก็จะได้ออกมาเป็นไซโกต ไซโกตเนี่ยก็จะเข้าสู่การเติบโตระยะแรกนะคะ ก็คือ คลีเวจนั่นเอง ในระยะคลีเวจเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันมีการเพิ่มจำนวนเซลล์โดยการแบ่งแบ่งแบบไมโตซิสค่ะทำให้ได้จำนวนเซลล์ใน embryo เนี่ยเยอะขึ้น แต่ว่าขนาดของเซลล์แต่ละเซลล์นะคะมันเล็กลง ก็เลยทำให้ขนาดโดยรวมของ embryo เนี่ยยังมีขนาดเท่าๆเดิมนะคะ อันนี้ก็ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะคลีเวจ พอ embryo เนี่ยเพิ่มจำนวนเซลล์ได้ปริมาณมากๆแล้วนะคะ มันก็จะถูกเรียกว่า morula หลังจากนั้นเนี่ย morula ค่ะ ก็จะเข้าสู่การเติบโตขั้นถัดไปก็เรียกว่าระยะ blastula ที่ระยะ blastula นี้นะคะ มันจะมีการ แบ่ง embryo ออกเป็นสองชั้นค่ะ ชั้นแรกเนี่ย เราจะเรียกว่า epiblast epiblast เนี่ยจะจะอยู่ด้านบน ส่วนอีกชั้นหนึ่งเราจะเรียกว่า hypoblast จะอยู่ด้านล่างนะคะ โดยต่อไปนะคะ epiblast เนี่ยมันจะเจริญไปเป็น ectodo ectoderm หรือว่าเนื้อเยื่อชั้นนอก ส่วน hypoblast นะคะ มันจะเจริญไปเป็น endoderm หรือว่าเนื้อเยื่อชั้นใน นอกจากนี้เนี่ย ที่ระยะ blastula นะคะ มันยังมีการพัฒนาเป็นช่องเกิดขึ้นด้วย โดยช่องนั้นเนี่ย เรียกว่าช่อง blastocoel ซึ่งช่อง blastocoel นี้นะคะ มันจะเจริญไปเป็น mesoderm หรือว่าเนื้อเยื่อชั้นกลางค่ะ ในอนาคต อันนี้เนอะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะ blastula นะคะ ต่อจาก blastula เนี่ย ก็จะเป็นระยะ gastrula ที่ระยะ gastrula นะคะ ระยะนี้นี่แหละ ที่ epiblast hypoblast และ blastocoel เนี่ย มันจะถูกพัฒนากลายเป็น endoderm ectoderm และ mesoderm และสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนการเติบโตขั้นสุดท้ายเนี่ย เราจะเรียกว่า organogenesis สำหรับขั้นนี้เนี่ย พวก ectoderm endoderm และ mesoderm นะคะ เนื้อเยื่อในชั้นต่างๆเนี่ย มันจะเกิดการเจริญและพัฒนากลายเป็นอวัยวะต่างๆของไก่นั่นเองค่ะ โดยเนื้อเยื่อแต่ละชั้นเนี่ย ก็จะเจริญและพัฒนาไปเป็นอวัยวะที่แตกต่างกันเนาะ อันนี้นะคะเป็นการเจริญเติบโตของ embryo ในสัตว์ปีกใช่ไหม แต่ว่าในการเจริญเติบโตของสัตว์ปีกค่ะ นอกจาก embryo แล้วมันยังมีส่วนอื่นๆเกี่ยวข้องอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเกี่ยวข้องบ้างเนาะ เอามาดูกันเลยค่ะ ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนอกจาก embryo นะคะ ก็จะมี yolk sac อย่างแรกก็คือ yolk sac หรือว่าถุงไข่แดง ถุงไข่แดงเนี่ย หน้าที่ของมันนะคะจะใช้เป็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อนขณะเจริญอยู่ภายในไข่ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นหน้าที่ของโยกแซกหรือว่าถุงไข่แดงนั่นเอง ต่อมานะคะ ก็จะมีถุงน้ำคร่ำหรือว่าแอมเนียนค่ะ ถุงน้ำคร่ำนะคะ ก็จะทำหน้าที่บรรจุน้ำคร่ำหรือว่า amniotic fluid โดยมันจะทำหน้าที่ป้องกันการกระทบกระเทือน และป้องกันไม่ให้ เอมบริโอ แห้งจนเกิดการขาดน้ำนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของถุงน้ำคร่ำนะคะ <coughs> ต่อมาค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของสัตว์ปีก ก็คือ Allantois ค่ะ Allantois เนี่ย จะเป็นส่วนที่อยู่ชิดติดกับ คอเรียน นะคะ มันจะทำหน้าที่ในการเก็บของเสียประเภทกรดยูริกเอาไว้ค่ะ โดยมันจะเก็บของเสียเอาไว้เนี่ย จนกว่า เอมบริโอ จะฟักออกจากไข่เลย นอกจากการเก็บของเสียนะคะ Allantois เนี่ย ยังทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สอีกด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Allantois ต่อมานะคะ ก็จะเป็น Chorion Chorion นะคะ จะเป็น membrane ส่วนที่อยู่นอกสุด แล้วก็อยู่ติดกับเปลือกไข่ด้วย หน้าที่ของมันเนี่ย ก็จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ และก็องค์ประกอบสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือ เปลือกไข่หรือว่าเชลล์ค่ะ โดยหน้าที่ของเปลือกไข่นะคะ จะช่วยป้องกันอันตรายและป้องกันการสูญเสียน้ำของเซลล์ไข่ อ่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตในสัตว์ปีกเนอะที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของ embryo ของสัตว์ปีกนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็รู้องค์ประกอบต่างๆเอ่อที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของสัตว์ปีกแล้ว แล้วก็ย้อนกลับไปดูโจทย์นิดนึง โจทย์เนี่ยเขาถามว่า yolk sac หรือว่าถุงไข่แดงนะคะ เจริญมาจากเนื้อเยื่อชนิดใดใช่ไหม yolk sac นะคะ จะเจริญมาจาก hypoblast นั่นเอง hypoblast ที่เกิดขึ้นในระยะ blastula หรือว่า blastulation เนี่ยเนอะอ่ะ ก็จะเจริญไปเป็น yolk sac หรือว่าถุงไข่แดงด้วยนะคะ อันนี้มันค่อนข้างเป็นความจำ ถ้าน้องๆจำได้หรือว่ารู้เนี่ยก็จะตอบได้เลยเนอะ อ่ะ hypoblast นะคะก็ยังมีก็จะมีอยู่สอง choice คือ choice หนึ่งกับ choice สอง แล้วก็ถามว่า แล้วมันจะเจริญพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อชนิดใดนะคะ คือ hypoblast เนี่ยมันจะเจริญไปเป็นเนื้อเยื่อชั้นในสุดหรือว่า endoderm นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยตรงกับ choice ข้อสองนะคะ ส่วน mesoderm และ ectoderm เนี่ยจะเจริญมาจากเนื้อเยื่อส่วนอื่น สำหรับ ectoderm จะเจริญมาจาก epiblast ส่วน mesoderm นะคะจะเจริญมาจากช่อง blastocoel นั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับข้อ เก้าสิบหก นะคะ ก็เลยตอบข้อสอง สำหรับข้อนี้เนี่ยน้องๆต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของสัตว์ปีกเนอะว่า มันมีขั้นตอนการเจริญเติบโตยังไง แล้วก็มีตัวช่วยอื่นๆ องค์ประกอบอื่นๆนะคะ ที่มีส่วนของส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจริญของ embryo ยังไงบ้างนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง